ครับผมสวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็จะมาดูความเคลื่อนไหวของ ฝากฝั่งของกัมพูชาของเขมรอีกสักเรื่องราวนะครับ เรื่องราวก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรายังคงจำได้นะครับ ที่เขมรโจมตีปั๊มน้ำมันและเซเว่นนะครับของไทย นะครับ ก็ทำให้มีเด็ก เสียชีวิตแล้วก็มี นักเรียนมีเยาวชนต่างๆพ่อแม่ลูกเสียชีวิต3รายแล้วก็มีเด็ก ที่เสียชีวิตตรงนั้นก็บาดเจ็บหลายรายนะครับก็คือ ระเบิดลงที่เซเว่นลงที่ปั๊มน้ำมันตรงนั้นนะครับแล้วก็ ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านมาก็ เรื่องราวความขัดแย้งนะครับการต่อต้านของฝ่ายเขมรฝากฝั่งเขมรการต่อต้านสินค้าไทย การไม่ยอมรับสินค้าไทย และมีเรื่องราวที่นะครับ ฝากฝั่งของกัมพูชายกเลิก เปลี่ยนปั๊มปตท.ก็คือไม่ต่อสัญญา ปั๊มปตท.นั่นเองก็คือจะพยายาม ทำตัวจะเป็นทำเป็นเขมรให้ได้แหละพูดง่ายๆครับเป็นปตท.ก็หมายความว่า เขมรก็ยังอยู่ภายใต้การ ควบคุม อยู่ภายใต้ เงื้อมือของไทยเพราะนั้นเขมรก็พยายามที่จะหลุดพ้นจุดนี้ ก็พยายามที่จะสร้าง แบรนด์ของตัวเองขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปั๊มน้ำมันถ้าเราดูที่ปั๊มน้ำมันก็จะมี ปั๊มน้ำมันของเขมรก็จะมีบางคนที่ มีการทำสัญญากันกับปตท.ไทยอยู่โดยเช่นลูกของเตียบัน เตียฮาไอเตียฮาเนี่ยนะครับมันเป็นลูกของเตียบัน ตรงนี้มันก็จะพยายามยกเลิกสัญญา เปลี่ยนแปลงปั๊มนะครับเปลี่ยนแปลงปั๊มนั่นเอง โดยการยกเลิกสัญญาจากกับปตท.นะเพราะว่านายเตียฮาเนี่ยก็ถือว่าเป็น เตียเสียมนะครับนายเตียเสียมนะ ก็ไม่ใช่เตียฮานะครับนายเตียเสียมก็ถือว่าเป็นลูกของ นายเตียบันนั่นแหละนะครับพวกนี้ลูกผู้มีอิทธิพลว่างั้นเถอะ ก็ ถือว่าปั๊มน้ำมันใหม่ในกัมพูชาที่เปลี่ยนชื่อจากปตท.เป็น Peace Petroleum ปิโตรเลียมนะ Peace Petroleum Peace ก็คือเสรีภาพนั่นเอง หลังจากที่ถูกไทยถล่มไปก็เปลี่ยนปรับลำแล้วก็ไม่ใช้ปตท.ก็ เปลี่ยนเป็น Peace Petroleum Cambodia PPC แหละ โดยซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นของลูกชายนายเตียบันก็คือนายเตียเสียมจริงๆแล้วนายเตียเสียมเคยมาเรียนที่ไทยมาอยู่ที่เมืองไทย มาทำธุรกิจที่ไทยอยู่นานเหมือนกันนะครับ ทำพวกเกี่ยวกับรถแต่งรถซิ่งทำสนามแข่งอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เตียเสียมคนนี้นะครับก็นี่แหละ ก็มาเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงของ ปั๊มปตท.นั่นเองที่อยู่ในกัมพูชา และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตนั้นก็ ชาวเขมรก็รุมนะครับรุม เรียกว่า ทำลายนะครับพวก สัญลักษณ์โลโก้ต่างๆของปตท.เนี่ยมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปปตท.รูปอะไรก็ไปเผาทำลาย เอาสเปรย์อะไรไปฉีดทำลายนี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมานะครับของปตท.ในกัมพูชาก็ล่าสุดนะครับ ฝ่ายบริหารก็มีแนวโน้มนะฝ่ายบริหารก็มีมติมีแนวโน้มว่าจะอะไรครับ PTT OR เตรียมตัดสินใจเรื่องการถอนทุน ก็คือเอาละต่อไปจะไม่ลงทุนในเขมรแล้วก็จะถอนทุน ก็คือเขมรหรือกัมพูชาจะไม่เป็นทุนหลักจะไม่เป็นตัวหลักในการดำเนินการทางธุรกิจหรือขยายเครือข่ายธุรกิจไปให้ กัมพูชามันเจริญรุ่งเรืองเพราะอะไรครับ เพราะถ้าปั๊มปตท.ไปกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆของกัมพูชาเนี่ย ความเจริญรุ่งเรืองมันมาแน่นอนครับหนึ่งมันถือว่า ประเทศนั้นมันมีศักยภาพ นะครับการจราจรการอะไรมันก็จะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นนะ ปั๊มปตท.นี่ถ้าเรามองดูผิวเผินนี่ก็ถือว่าไม่มีอะไรแต่ถ้าเรามองลึกๆมันเปรียบเสมือนเป็นตัวชี้วัดดัชนีชี้วัดของความเจริญ ทางด้าน การ ขนส่งเลยก็ว่าได้ทางด้านการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยอย่างเช่น เรามองว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกัน ก็เป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจประจำจังหวัดได้เลยจังหวัดไหนมีเซเว่น อำเภอไหนมีเซเว่นหมู่บ้านไหนมีเซเว่นมันชี้วัดว่าหมู่บ้านนั้นมีความเจริญนะปตท.ก็เหมือนกันครับ มันเป็นตัวชี้วัดได้เลยว่าจังหวัดนั้นมีความเจริญเมืองนั้นมีความเจริญนะมันเป็นมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นถ้าลาวอย่างเงี้ยนะครับสังเกตเลยว่าลาวนี่มันมีปตท.นะมีเซเว่นคนลาวก็บอกว่านี่ไงมันเจริญขึ้นเข้าไปปั๊มปตท.มีการบริการอย่างดี เป็นมาตรฐานน้ำมันดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เซเว่นมีเซเว่น ก็พัฒนาจากร้านโชห่วยขึ้นมาอย่างเงี้ย เพราะนั้นมันเป็นดัชนีชี้วัดได้ในระดับหนึ่งทีเดียวเพราะฉะนั้นการที่ นักลงทุนไปขยาย เซเว่นเต็ม เซเว่นเต็มไอ้ เขมร ไปขยายปั๊มปตท.เต็มเขมรเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัดทำให้เขมรมันพัฒนาขึ้นได้เหมือนกันอันนี้นะครับแต่ถ้าถอนทุนกลับมาแล้วมันก็ ทำให้เขมรไม่มีตัวชี้วัดก็ต้องใช้ตัวชี้วัดอย่างอื่นในภาคเศรษฐกิจถูกต้องไหมครับ ผมว่าต่อไปเนี่ยเซเว่นก็ควรจะถอนทุนนะ พวกไก่ KFC พวกเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันอยู่แต่พวกธนาคารบ้าบอคอแตกนั่นเถอะ ธนาคารไทยพาณิชย์ไปเปลี่ยนเป็นธนาคารทานเขมรพาณิชย์นี่ผมอายมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปแทรก แผ่นดินตรงไหนนะ ไปเปลี่ยนจากไทยพาณิชย์ไปเปลี่ยนเป็นเขมรพาณิชย์เนี่ย ผมแบบโอ้โหแบบ คือมันหมดกับนั่นเลยนะมันสุดนั่นแล้วล่ะครับผมก็ไม่อยากจะไปพูดนะ เรื่องราวเหล่านี้ คือธนาคารกสิกรไทยเปลี่ยนเป็นธนาคารกสิกรเขมรเนี่ย คือผมก็อายแทนนะ ก็คือไม่รู้ผู้บริหารเหล่านั้นมันคิดยังไงนะครับ มันไม่ไว้ศักดิ์ศรีคนไทยเลยนะ เขาไม่เอาก็ไม่ต้องไปสิใช่ไหมครับเขาไม่ได้ไปก็มันผมว่ามันไม่ตายหรอกมันไม่ได้ขาดทุนอะไรเยอะแยะหรอก ไปเขมรไปผมว่าขายเขมรมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ของ GDP ของธุรกิจของคนเหล่านั้นถูกไหมครับเนี่ย ถ้าเขมรมันยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะผมถามว่าใครลำบากครับไทยนะ คนไทยนะเขมรยิ่งมีความมั่นคงเรายิ่งเสียทุกวันนี้ กำลังเขมรมันแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นยุทโธปกรณ์ต่างๆนะมันนำเข้ามานะเผลอๆมัน เทคโนโลยีที่มันนำเข้ามามันเก่งกว่าไทยแล้วนะครับเป็นอย่างนั้นนะ มันทำลายไทยได้ทุกเวลานะทหารนับวันก็หนัก หนักหนาสาหัสแล้วนะดูคุณไปดูสิ อาวุธที่เขมร แบกมาลาดตระเวนมีอะไรบ้างคุณไปดูดีๆเทียบกับอาวุธไทยที่เป็น M16 AK แค่นั้นเอง เขมรนี่มันแบกมานี่มีแต่อาวุธหนักๆทั้งนั้นนะครับลาดตระเวนของมันนะมันไม่ธรรมดานะ ไอ้เฉพาะชุดลาดตระเวนมันก็ยังขนาดนั้นแล้วมันถล่มฐานได้เลยนะที่มันแบกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ที่เราไปสร้างผลผลิตสร้างผลกำไรให้เขมรน่ะมันจะย้อนกลับมาหาเรา ปราสาทคณาก็ถูกมันยึดไปแล้วนะตอนนี้ปราสาทคณาอย่างเงี้ยก็เขมรก็ไปตัดหญ้าในนั้นแล้วนะครับ เสียไปหลายปราสาทแล้วนะเห็นครับเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นนักธุรกิจถ้า มัวแต่ความโลภของตนเองมัวแต่ขยายธุรกิจ อย่างเงี้ยมันก็จะไปส่งผลบวกให้กับฝ่ายตรงข้ามเราไง เพราะนั้นนักธุรกิจมันก็ต้องมองบ้างว่าอะไรเป็นอะไรถูกต้องไหม ผมว่าอย่างเงี้ยก็เนี่ยผมว่าปตท.ก็เตรียมตัดสินใจเรื่องการถอนการลงทุนจากกัมพูชาทั้งหมด ภายในเดือนธันวาคม 68 นี้ว่างั้นก็เตรียมถอนทั้งหมดเลยนะครับกิจกรรมของปตท.เนี่ยถอนการลงทุนหนึ่งหลักก็คือหลักๆคือไอ้เตียเสียมันไม่เอา <laughs> พูดง่ายๆหลักๆไอ้เตียเสียมันยกเลิกสัญญา เพราะว่าถ้าไอ้เตียเสียมันทำสัญญาอยู่ผมว่าก็ปตท.ก็คงไม่ถอดหรอกนะแต่ว่าเนี่ยก็ไอ้เตียเสียมันไม่เอา ก็ปตท.ก็เลยเตรียมถอนนะครับถอนการลงทุน ในเดือนนี้ในสิ้นปีนี้แหละสิ้นปี 68 นี้อันเนื่องมาจากสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ ที่ไม่ปกติ ตลาดของกัมพูชามีผลกระทบกับกำไรของ OR แค่ 2% เท่านั้นเพราะฉะนั้นนะถอนการลงทุนมามันก็ไม่กระทบเท่าไหร่นะ และคาดว่าจะไปขยายการลงทุนเพิ่มที่เมียนมาและลาว เพราะฉะนั้นปตท.จะมุ่งไปที่ลาวและมุ่งไปที่เมียนมานะครับ ลักษณะนั้นลาวก็ถือว่าโอเคนะครับมุ่งไปที่ลาวในเมื่อปั๊มน้ำมันมีเยอะ นักธุรกิจใหญ่ๆไปลงทุนที่นั่นหนึ่งน้ำมันไฟฟ้ามีครบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนักธุรกิจ บริษัทต่างๆก็จะแห่ไปลงทุนตามบริษัทใหญ่นะครับ ถ้าบริษัทใหญ่นี่ปตท.นี่ใหญ่นะ ถ้าปตท.ถอนทุนมาจากเขมรกัมพูชาผมถามว่าบริษัทเล็กๆอย่างเซเว่นก็ต้องถอนถูกต้องไหมครับเซเว่นอีเลฟเว่นก็ต้องถอนมาแน่นอนพวกห้างค้าปลีกค้าย่อยก็จะ ชะลอการขยายกิจการออกไปทั่วประเทศกัมพูชาอย่างเช่นบิ๊กซีอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็จะชะลออย่างเงี้ยลักษณะนั้นนะครับสินค้ามันนำเข้าส่งออกยากนะ เพราะนั้นนะการที่จะไปขยายในกัมพูชาเนี่ยมันไม่แน่นอน มันมีผลเสียผลเสี่ยงเยอะผลกำไรมันก็ต่ำนะอันนี้นะครับก็ถอนออกมาก็ถือว่าเป็นการดีที่สุดนะครับอย่าไปส่งเสริมศัตรูนะพูดง่ายๆอย่าไปส่งเสริมคนที่ มันมีความเสี่ยงความอันตรายในอนาคตนั่นแหละนะครับเราก็ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะลักษณะนั้น นักธุรกิจก็เหมือนกันจะต้องมองการไกล นะครับลักษณะนั้นนะ ถ้าดันทุรังไปเนี่ย ใครเชื่อเขมรนะเจ๊งทุกรายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะใครไปเชื่อเขมรนี่มีสิทธิ์เจ๊งนะครับบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยลองดูนะครับมีสิทธิ์เจ๊งทุกรายนะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะนั้นก็ ด้วยสถานการณ์การเมืองที่ไม่ปกตินะตลาดกัมพูชาเป็นกระทบกับกำไรของ OR ประมาณสัก 2% เท่านั้น และคาดว่าจะไปขยายการลงทุนเพิ่มที่เมียนมาและลาวให้ครอบคลุมทุกจังหวัด ก็หมายความว่าต่อไปนี้ในลาวและในเมียนมาจะมีปั๊มปตท.ครอบคลุมแล้วนะ เอาพวกนี้ดีกว่าสบายใจกว่าใช่ไหมครับขายแบบชิวๆอ่ะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายกลับไปที่ ลาวไปขยายที่ลาวล่ะแล้วก็ไปที่เมียนมา ต่อไปลาวก็จะมีปั๊มปตท.จะมีเซเว่นครบทุกจังหวัดต่อไปถนนหนทาง ก็จะลาดยางไปสะดวกสบายแล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นเมียนมาเพราะมันมีปั๊มลงไปแนวโน้มปั๊มเงินทุนก็จะลงไป ใช่ไหมครับปั๊มไปอย่างอื่นก็ไปเศรษฐกิจก็ไปการค้าการลงทุนก็ตามไป ถนนหนทางมันก็ตามไปถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นเมียนมา แล้วมันก็ทำให้นักท่องเที่ยวมันก็สะดวกสบายก็ไปสิใช่ไหมเลยครับไปไหนก็มีแต่ปั๊มปตท.แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็แห่ไปมากขึ้นนักท่องเที่ยวไทยก็จะเริ่มแห่ไปลาวเห็นไหมครับความสัมพันธ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วไง เป็นอย่างนั้นก็เริ่มแล้วหนาวนี้อย่าไปเที่ยวไหนนะมาเที่ยวอีสานตอนบน อย่างเลยอย่างเงี้ย อุณหภูมิ-2 องศาแล้วนะ ตอนนี้นะครับอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มแห่เข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไปลาวบ้างไปพม่า แต่ช่วงนี้พม่ามันยังมีสงครามอยู่ก็คงจะเป็น step ต่อไปที่ปตท.จะ ไปลงทุนแต่มีแนวโน้มวาง plan ไว้แล้ว ลด หยุดลงทุนเขมรมาลงทุนลาวเป็นหลักและเมียนมาวาง plan ไว้อย่างนี้นะครับลักษณะนั้นนะ อันนี้ก็ควบคุมทุกจังหวัดว่าอย่างนั้นอันนี้ก็คือในส่วนของ ปั๊มปตท.นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะที่ไม่ต้องไปลงทุนเขมรหรอกนะครับด่านก็ปิดแล้วล่ะช่วงนี้ ก็ถือว่าเปิดก็ถือว่าแนวโน้มก็คงจะเปิดยากอยู่นะครับในส่วนของเขมรนะ ก็ ทุกคนก็คนเขมรก็ทุกวันนี้ก็ยังหัวแข็งหัวรั้นกันอยู่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำฮุนเซนนะครับก็มาท้าทายเราตลอดนะครับ ล่าสุดก็ มีการจะไปฟ้องร้องนะครับต่างๆนานาเรื่องราวเกี่ยวกับเขาพระวิหารบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ลักษณะนั้นอันนี้ก็มันก็มีหลายเรื่องหลายราวนะที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เรามาดูคอมเมนต์หน่อยนะว่าหลังจากที่ว่าปตท.จะยกเลิกแล้วล่ะไม่ไปลงทุนที่เขมรจะถอนตัวมาอย่างสิ้นเชิง ถอนตัวการลงทุนจากเขมรแล้วหอบเสื่อกลับบ้านล่ะพูดง่ายๆจะหอบเสื่อกลับแล้วล่ะไม่ลงทุนแล้วเขมรนะครับใครจะไปลงทุนก็ช่างมัน <laughs> ช่วงนี้ไม่เอาแล้วกลับดีกว่าใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามันดูถูกไว้เยอะไงปตท.นี่ถูกเขมรดูถูกเยอะนะถูกเหยียดเยอะนะถ้าปตท.ยังหน้าด้านกล้าไปลงทุนอยู่ผมก็ว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ดูเขมรมัน ถล่ม เซเว่นถล่มปตท.แค่นี้มันก็รู้แล้วว่ามันพยายามที่จะทำลายอยู่แล้วนะครับ เนี่ยประเด็นหนึ่งก็คือ ยกเลิกสัญญาแล้วไปเอาไปสร้างปั๊มใหม่นี่มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขมรมันมีความต้องการแบบไหนนะครับลักษณะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่นะผมว่าก็รอวันเจ๊งแหละเขมรนะความเชื่อมั่นก็ไม่มีแหละครับ ลักษณะนั้นนะ ก็นี่แหละ เรามาดูคอมเมนต์หน่อยหนึ่งคนนี้คนเป็นคอมเมนต์คนไทยนะบอกว่าคิดได้สักทีนะ เลิกจมปลักกับไอ้ประเทศแย่ๆนี้ซะว่างั้นบอกคิดได้แล้วล่ะคิดได้สักทีว่างั้นนะ ก็เหลือแต่พวกที่ยังคิดไม่ได้เนี่ยแหละมันก็ นั่นแหละทนต่อไปแหละพวกนั้นนะทนในเขมรต่อไปมันพวกนั้นยังคิดไม่ได้ นะหาวิธีการเอาสินค้าเข้าไปขายเองก็แล้วกันไอ้พวกบิ๊กซีไอ้พวกเซเว่นไอ้พวกอะไรอยู่เขมรน่ะ สินค้าไม่มีแล้วล่ะทุกวันนี้นะครับมันเข้ายาก นะครับคนไทยเขาไม่ยอม เขากำลังโมโหเขากำลังเกลียดชังเขมรอยู่คนไทยเขาไม่ยอมนะครับสินค้าอะไรก็ไม่เอาไม่ยอมให้ส่งไปคนเขมรก็ไม่ยอมให้ข้ามเข้ามานะครับ คนนี้ คอมเมนต์คนนี้บอกลาวลงทุนได้นะแต่พม่าเนี่ยอย่าเสี่ยงดีกว่าว่างั้นสถานการณ์ไม่ค่อยมั่นคง ดู ITD เป็นตัวอย่างสิว่างั้นดู ITD เป็นตัวอย่างสิเห็นไหมเป็นยังไงแหละเขาก็ปล้น อะไรต่างๆนานามันยังไม่มั่นคงนะก็ การลงทุนก็ไปลงทุนอยู่ เมืองที่มันสงบก่อนนะไอ้เมืองที่มันมีสงครามอะไรเราก็อย่าเพิ่งไปลงทุน คืออาจจะมองดูว่า รัฐบาลจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำใหม่ไหมจะมีการใครจะมาปกครองตอนนี้เป็นรัฐบาลเงาอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นรัฐบาลคู่ รัฐบาลกลางกับรัฐบาลพลัดถิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงสถานการณ์ใช่ไหมล่ะครับเป็นอย่างนั้นนะ คือเมื่อก่อนใครที่ไปลงทุนในพม่าก็ต้อง เหมือนกัมพูชาก็ต้องไป จ่ายภาษีให้กับผู้นำประเทศหรือผู้นำประเทศคือรัฐบาลชุดก่อนคนนั้นนะครับเป็นผู้ ควบรวมเศรษฐกิจนะ ก็เหมือนกับฮุนเซนไกลๆนั่นแหละครับพม่านะไอ้ผู้นำพม่านะครับก็เหมือนกับฮุนเซนนั่นแหละ ควบรวมเศรษฐกิจของประเทศเป็นหลักแล้วก็พยายามที่จะต่อสู้กับกลุ่มชนต่างๆที่เขาต่อต้านกันอยู่ เพราะนั้นถ้ารัฐบาลพม่าแข็งแกร่งก็จะกลายเป็นฮุนเซนในอนาคต เพราะนั้นเผ่าต่างๆกะเหรี่ยงอะไรต่างๆก็พยายามต่อต้านใช่ไหมครับต่อต้านไอ้รัฐบาลปัจจุบันเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองดูแล้วถ้าเราปล่อยให้พม่าเป็นไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเขมรในที่สุด มันก็จะกลายเป็นรัฐบาลเดียวนี่แหละ ควบคุมไปรุ่นลูกรุ่นหลานเศรษฐกิจในพม่าก็จะตกอยู่ในมือของรัฐบาลกลุ่มนี้ ตกอยู่ในมือลูกหลานเขานะครับก็จะแบ่งผลประโยชน์กันเหมือนกับเขมรเราดูตัวเขมรเป็นตัวอย่างได้เลย นะครับอันนี้ก็จะเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านั้นคนพม่าเขาตัดสินใจเองว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่าเราคนไทยเราก็ไม่อยากไปยุ่งถูกต้องไหมครับก็แล้วแต่สิ จะจัดการแบบเลือกตั้งจะจัดการแบบเบ็ดเสร็จประธานาธิบดีคนเดียวอยู่ทั้งปีทั้งชาติยันลูกหลาน ก็แล้วแต่เขาถูกต้องไหมครับเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ก็เราก็มองว่าถ้าปตท.เข้าไป ก็ต้องไปเฮียเสียก็ต้องไปจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลนั่นแหละนะ รัฐบาลที่ปกครองอยู่นั่นแหละนะครับของ รัฐบาลเผด็จการนั่นแหละก็พูดง่ายๆนะ ก็แล้วแต่นะก็ไปดูที่เมืองที่มันยังไม่เดือดร้อนก่อนก็ได้ที่เมืองที่ไม่มีการต่อสู้นะครับเมืองทางตอนใต้ติดทะเลเมืองโน่นนี้นั่นก็แล้วแต่นะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่นะเขาก็ไปลาวนั่นแหละก่อนนะครับ สมัยก่อนก็คงคิดว่ากัมพูชานะมั่นคงสุด ลาวเศรษฐกิจยังไม่หวือหวาก็คงยังไม่ไปอ่ะนะครับแต่ตอนนี้ถ้า ไปลาวไปพม่ามันก็อาจจะกระตุ้นอะไรได้หลายอย่างนะผมว่านะ ทำไมคนนี้บอกว่าทำไมไม่ยกเลิกขายอินเทอร์เน็ตกับไฟฟ้าด้วยเล่าแล้วอินเทอร์เน็ตกับไฟฟ้าปล่อยให้มันยังไงนะผมว่ามันอาจจะมีสัญญากันอยู่หรือมีอะไรกันอยู่ก็ได้นะ หรือไออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นของบริษัทอื่นที่มันไปตั้งไว้อย่างเงี้ยAIS หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า DTAC หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับเราพวกนี้มันก็เกินที่จะไปควบคุมได้ แต่ต้องดูนะพวกเนี้ยมันก็ต้องดูด้วยนะครับลักษณะนั้นนะ ก็อาจจะน้อยลงนั่นแหละครับ แต่เขามองว่าศักยภาพของพนมเปญมันยังขยายตัวสูงนั่นไงเขาถึงไปนะครับไอ้พวกนี้นะมันเป็นอย่างนั้นแต่ คือผมถึงบอกว่าเรายิ่งไปสร้างความเจริญให้มันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเอาเน็ตนั้นมาด่าเรามากเท่านั้นเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นผลมันเป็นดาบสองคมนะครับเพราะนั้นถ้าเราไม่โลภเราไม่เราไปลงทุนที่อื่นก็โอเคนะครับผมว่านะ ผมก็ว่าดีนะเพราะตัดใจนะพูดง่ายๆไม่ต้องไปส่งเสริมมันนะครับผมถึงบอกว่าอย่าไปส่งเสริมเขมรให้มันเจริญทุกวันนี้พนมเปญนี่มีตึกเป็นร้อยๆชั้นแล้วนะ มันเจริญกว่าลาวนะในตัวเมืองเอาเทียบกันเลยครับพนมเปญกับเวียงจันทน์เนี่ยผมมองผมว่าพนมเปญมันไปไกลกว่าลาวกับพม่าแล้วนะ เพราะอะไรก็เพราะพวกเรานี่แหละไปลงทุนผมว่าให้จีนมาลงทุนเนี่ยครับก็ช่างมันเถอะนะมันก็ติดหนี้จีนไปอะไรไปใช่ไหมล่ะ เราก็ถอนตัวมาดีกว่า นะครับลักษณะนั้น ก็แล้วแต่นะเราก็แล้วแต่นะครับ การค้าไม่มีศัตรูทางการค้าเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่ปัญหาคือมันย้อนกลับมาเนี่ยเราเสียหลายหลายอย่างก็แล้วกันล่ะครับ คนนี้ปตท.ใจเขมรแม้มันจะยิงใส่ไทยก็ยังส่งน้ำมันให้มันไปเติม BM 21 ต่อว่างั้นคนนี้นะ ขายแค่กิจการเท่านั้นแหละแต่ยังส่งน้ำมันให้ว่างั้นคนนี้บอกควรถอนตั้งนานแล้วธุรกิจไทยควรถอนทุกอย่างนะคนนี้บอกว่าธุรกิจไทยเนี่ยควรถอนทุกอย่าง คนนี้คนไทยคนนี้เนี่ยบอกว่ารีบๆถอนสักทีมันเห่าอยู่ทุกวัน <laughs> รำคาญมันแล้วว่างั้นรีบๆถอนสักทีเถอะมันเห่าอยู่ทุกวันว่างั้นนะครับ คนไทยคนนี้ว่าถอนมาเถอะค่าไทยเขมรไม่มีวันดีกันได้หรอกค่ะเอาจริงๆต่อให้ฮุนเซนตายหรือผ่านไปอีก100 ปีไทยก็จะไม่ลืมและไม่อยากเป็นมิตรกับมันอีกว่างั้นอันนี้ก็จะเป็น คอมเมนต์ของคนไทยนะครับที่มาคอมเมนต์นะก็ อันนี้คนนี้เอาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายใจจริงอยากให้กิจการของไทยถอนการลงทุนออกมาให้หมด ทุกครั้งที่เลือกตั้งฮุนเซนจะปลุกกระแสชาตินิยมแบนสินค้าไทยตลอด กัมพูชาเปลี่ยนผู้นำใหม่ค่อยว่ากันว่างั้นคนนี้นะครับบอกว่าถ้ายกเลิกจริงผมจะหันมาเติมปตท.ตลอดชีพว่างั้นอ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง Tana on tour ครับขอบคุณมากครับ